รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับ บริษัท Survivor Entertainment จำกัด เสนอ The Survival Thailand
ลองฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าเต้นอยู่หรือปะถ้ายังได้ยินมันตึกตักก็แค่เต้นไปตามจังหวะ
มันจะเฟลอ่ะที่แซ่บจะแบกขนาดไหน เราต้องมีอยู่ต้องไปสุดที่ follow me blind ประตูวันนี้ไม่เปิดไม่ต้องนั่งรอ
ก็แค่พาตัวไปหาที่เต้นจอ
เพราะชีวิตมันคือละครที่ทุกตอนมีเซอร์ไพรส์และก็แค่ต้องทำทุกอย่างเพื่อมันอย่างสวย
Our greatest glory is not in never falling, but in rising, rising every time we fall.
วันไหนที่ใจเหนื่อยล้า วันนั้นก็เพียงแค่พักหัวใจแต่ไม่มีวันเลิกรา
I'm a survivor. Try and try, doing more until you
On fire.
Try and try, do it more until you're survive. Try and try, do it more until you survive. Try and try, do it more until you survive. Try and try, do it more until you survive. Try and try, do it more until you survive. Try and try, do it more until you survive. Try and try, do it more until
สำหรับภารกิจในวันนี้ ทีมที่ชนะในสัปดาห์ที่แล้ว จะมีสิทธิ์เลือกเพลง และจัดกลุ่มให้เพื่อนๆในแต่ละทีม ซึ่งสัปดาห์ที่แล้ว ทีม A เป็นทีมที่ชนะ
ภูมิใจมาก ๆ ที่เห็นแบบลูกทีมพากันไปได้แบบถึงจุดแบบเป้าหมายที่เราตั้งไว้จริง ๆ รู้สึกดีใจมาก ๆ ครับ
ก็หอมหวาน
และโจทย์เพลงในสัปดาห์นี้ได้แก่ ทีม A OMG ระมิง Leader มาร์ค Center ตุล Main Vocal และ Main Dance ต้นกล้า Main Rap
ก็รู้สึกว่ายากครับรู้สึกก็ท้าทายตัวเองดี เพราะว่า ด้วยความที่เพลงที่พวกผมเลือกเป็นเพลง ของผู้หญิงแล้วเอามาทำเป็นของ บอยแบนด์ก็ ยากพอสมควรเลยเพราะว่าต้อง มาปรับจูนท่าให้มันเป็นท่าผู้ชาย
ด้วยความที่ mood เพลงมันแบบสื่อไปในทางที่แบบอารมณ์ดี happy มันเหมือนกับว่ามันส่ง power เวลาร้องเวลาเต้นอย่างเงี้ยมันเหนื่อยก็จริงแต่ว่ามันเหมือนมีแบบ mood เพลงตรงเนี้ยทำให้แบบว่า อารมณ์มันยังไปต่อได้เรื่อยๆ แบบฟังเราสามารถสนุกกับมันได้อยู่
ทีม B Lovely God Leader และ Main Rap Up Center Smart Main Vocal Bank Main Dance
ขอบคุณเขาที่ให้มาอยู่กับพี่อัพครับเพราะอยากอยู่มานานแล้วครับผม
มีอันไหนที่แบ๊วมาก อันไหนที่แบ๊วน้อยก็แบบลองจัดคนที่เท่ไปอยู่ที่แบ๊วมากๆดูค่ะ
เขาอาจจะเล่นเกมกับผมตรงเพลงเพราะว่าเป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักอย่างนี้เพราะว่าปกติไม่ได้แบบ น่ารักอะไรแต่ว่าก็ แบบใหม่ดี ปกติไม่เคยทำใช่
ทีม C Seven Ford Leader และ Main Vocal Golf Center Time Main Rap อลัน Main Dance
เพลงที่ได้ก็มีข้อดีอยู่ครับ เนื่องจากเหมือนมันเป็นเพลงที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนเลย ก็อาจจะไม่ได้เสียเวลากับเรื่องเนื้อร้องมากเท่าไหร่ ค่อนข้างเล่นเกมอยู่นะ เอาแบบคนที่แบบผู้ชายย่านเสียงต่ำมาอยู่ด้วยกัน3คนแล้วเพลงมันสูงมาก แต่ก็คิดว่าจะทำให้ถึงครับ
ทีม D Just Right Sen Leader และ Main Dance Thank you Center Canon Main Vocal เทียนสื่อ Main Rap
ไม่ยากนะครับไม่ยากเลยเป็นเพลงที่ง่ายมากๆเพราะว่ามันไม่ได้สูงมันเหมือนแบบ มันเหมือนไม่ใช่เสียงของแบบ main vocal ร้องไม่ใช่เพลงสำหรับ main vocal อะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบทีมของผมแต่ละคนไม่มีปัญหาเรื่องการร้องเพลง Just Right ของ GOT7 เลยครับ
น้องๆ member จะมีเวลาฝึกซ้อมในแต่ละสัปดาห์เพียง 5 วันเท่านั้น ที่จะต้องแบ่งท่อนร้องคิดท่าเต้นเองทั้งหมดเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อแสดงโชว์ต่อหน้าคณะกรรมการในวันเสาร์นี้
วันนี้สนุกว่าวันนี้เด็กค่อนข้าง joy กับทุกอย่างที่ให้ทำ แล้วก็เป็นเหมือนจะเป็นครั้งแรกที่เล่นเกมแล้วไปด้วยกันได้ โดยปกติเล่นเกมแล้วล่มก่อนเสมอ เขา ไม่ตั้งคำถามแล้วเขาลงมือทำ แล้วเขาก็สนุกอะไรที่เขาได้ค้นพบต่างๆในคลาสเราก็จะให้เขาเก็บเอาไว้เป็นประสบการณ์ที่อย่างน้อยที่สุดคือเขาได้เรียน ผลลัพธ์ที่เห็นก็คือว่าน้องแต่ละคนเขาก็จะเริ่มกล้าที่จะกระโจนตัวเองออกมากล้าที่จะทำยืนบนเก้าอี้บ้างเหยียบบนเก้าอี้บ้างกล้าที่จะกระโดดกระโจนลงมาบ้างกล้าที่จะสัมผัสกับเพื่อนคนอื่นบ้างกล้าที่จะแบบพลิกเก้าอี้ลองเหยียบลองยืนดูลอง สัมผัสมันดูลองลูบคลำดูลองให้เกิดเซนส์ต่างๆกับ ในฐานะของนักแสดงมากขึ้นนะครับเพื่อที่เขาจะได้นำไปปรับใช้ต่อในอนาคตต่อไป
น่าเป็นห่วงนิดนึงเพราะว่าแบบด้วยตัวเพลงมันไม่ได้มีความหวือหวาอะไรขนาดนั้นมากมันเป็นความสดใส pure ๆกับความน่ารักจริงๆ แต่ถ้าน้องสามารถ create ให้มันดูแบบมีอะไรบางอย่างที่แบบมันฉีกออกมาจากนั้นได้โดยที่ยังคงความสดใสไว้ได้ แล้วเติม ความน่าสนใจบางอย่างเข้าไป นี่คิดว่า น้องน่าจะได้โชว์แบบใหม่ที่แบบดูน่าสนใจมากขึ้น แต่ก็แอบน่าเป็นห่วงเหมือนกัน
เราค้นหาบอยแบนด์เนาะเราไม่ได้ค้นหาโซโล่เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่จะมาเด่นอยู่คนเดียว โดยทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังก็ไม่ได้ โชว์ที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ จะเกิดขึ้นจากการที่ทุกคนประคองไปด้วยกันได้ในภาพเดียวกันได้ดี แล้วก็มีเอกลักษณ์ในการโชว์ที่ชัดเจน วันนี้ก็เลยว่าด้วยเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะคะ ก็คือเวลาเด็กๆขึ้นมาก็จะดูเลยว่า พอหน้าเบื่อปุ๊บเราก็กดกระดิ่งบอกว่าไม่เอาแล้ว หรือว่าร้องแล้วมันงงงงวยงวย energy drop แล้วก็กดละไม่เอาละเขาต้องกลับไปนั่งคุยกันเพื่อง่ายมันคือการ polish ใน part ของ teamwork ด้วยส่วนหนึ่งให้เขากลับไปนั่งทำงานร่วมกันคุยกันว่าจะแก้ตรงไหนแล้วกลับมา แก้แล้วก็กลับมา ปรากฏว่าทุกครั้งที่กลับขึ้นมาคือเราจะเห็นพัฒนาการ ช่วงแรกของคลาสแบบ draft แรกที่เด็กๆแต่ทีม A ถึงทีม D ขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นความแตกต่างค่อนข้างชัด แต่ก็จะเป็นภาพโชว์ที่ยังสเปะสปะกันอยู่ในบางทีม แต่ว่าพอตอนท้ายชั่วโมงอะค่ะ เราเห็นว่าเฮ้ยมันขึ้นมา ทีมที่แบบตอนแรกน่าเป็นห่วงเฮ้ยกลายกลับว่าเป็นทีมที่ เฮฮาคึกคัก entertain เพื่อนๆได้ energy แบบพุ่งขึ้นมาเลยทันที มันเลยทำให้ รู้สึกว่า week เนี้ยเป็นอีก week นึงอีกแล้ว ที่แบบมันจะ ต่อเนื่องมาจาก week ที่แล้วในวันเสาร์ที่กรรมการ 3 คนเลือกทีมชนะคนละทีมอะนี่มันเป็นนิมิตหมายอันดีของรายการมากๆที่แบบเฮ้ยเราเลือกคนชนะไม่ได้ ต่างคนต่างมีมุมที่คนนี้ก็เห็นว่าทีมนั้นดีทีมนั้นดี แปลว่ามันมีเด็กที่มีศักยภาพที่แบบทำโชว์ได้ดีมากขึ้น แล้วสัปดาห์นี้จะเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่เราจะได้เห็นว่ามันอาจจะไม่ใช่ สามทีมที่ดี แต่มันอาจจะเป็นสี่ทีมที่ดีจนกระทั่งแบบ อันนี้ก็แอบหวังในใจนะ ว่าเราจะยังรักษาเด็กเอาไว้ได้ทั้งหมดที่เหลืออยู่ค่ะ
ใครที่ skill ยังไม่พออาจจะต้องไป เตรียมตัวเองให้มากขึ้นนะครับต้องรู้ตัวเองได้แล้วนะครับใน week นี้ว่าใครยังไม่พอก็ต้องไป up skill ตัวเองไปเพิ่มในเรื่องของทักษะในการฝึกซ้อมของตัวเองมากขึ้นนะครับในเรื่องของโชว์โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ในระดับที่น่าพอใจนะฮะแต่ว่าก็ ยังไม่ได้ดีพอขนาดนั้นนะครับก็ต้อง up กันต่อไปเรื่อยๆ
และวันนี้พี่อุ่นได้นำผลิตภัณฑ์ไฮโปรตีนเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่นำมาให้น้องๆ member ทุกคน ได้ทานระหว่างการฝึกซ้อมกันตลอดสัปดาห์นี้
มีดาราคู่หนึ่งมีข่าวเลิกมีแต่งงานกันมา8 ปี 9 ปี แล้วเพิ่งเลิกกันไป ผู้ชายเป็นคนเจ้าชู้มาก ผู้หญิงก็เสียใจมากอ่ะเนี้ยคือ story ประมาณนี้อ่ะมีคนถามว่าเราคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้
ก็เรื่องนี้ผมขอไม่ตอบแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของ คู่นั้นนะครับ ซึ่งผมไม่ควรจะไปก้าวก่ายหรือว่าทุกคนก็ไม่ควรจะไปก้าวก่ายนะครับว่า
เกือบดี ไม่ดีตอนท้าย ไม่ดีตอนท้ายนิดเดียว ตอนที่พูดว่าผมไม่อยากก้าวก่าย สอนเรื่องการตอบคำถามสื่อเนาะก็เด็กๆก็ไม่เคยได้โจทย์แปลกๆประหลาดๆอะไรเงี้ยเนาะเราก็สอนแล้วก็บอกเขาว่าเวลาตอบคำถามกับสื่อนะคะ ควรจะต้องใช้คำแบบไหนที่จะเหมาะสม แล้วก็พอเป็นจับฉลากทุกคนก็ดูแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยว่าจะได้โจทย์อะไรตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะบรรยากาศในคลาสก็สนุกสนานวันนี้
ก็ตอนนี้ที่แบบอยากให้จริงๆก็ไม่อยากให้ใครออกแต่ว่าแบบถ้าเกิดแบบว่าเลือกได้ ตอนนี้น่าจะเป็น คนแรกให้พี่ถามเพราะว่า รู้สึกว่าอาจจะ ยังก็อาจจะยังเขาพัฒนาขึ้นแต่ว่าอาจจะยังลังไทยอยู่
ถ้าต้องเลือกผมก็คงขอเลือกเป็นสมาร์ทกับต้นกล้าแล้วกันครับ เพราะว่า อย่างต้นกล้าอย่างนี้จริงๆต้นกล้าเป็นคนมี character มีเสน่ห์เป็นของตัวเองมากๆเลยครับแต่ว่า ในเรื่องร้องผมคิดว่าต้นกล้าอาจจะยังอ่อนอยู่สำหรับอาทิตย์นี้นะครับใช่ส่วนสมาร์ทก็ จริงสมาร์ท ก็ดีขึ้นทั้งเรื่องเต้นเรื่องร้องแต่ว่าผมก็ว่าก็ยังอ่อนในเรื่องเต้นอยู่
คงจะเป็น พี่ไทม์
มีอยู่ไม่กี่คนแล้วตอนนี้ก็ น่าจะเป็นพี่ไทม์
อาจจะยังมีเรื่องเต้นกับ เรื่องการ สื่อสารที่พี่ไทม์ยัง เหมือนยังทำต้องทำมากกว่านี้
พี่ไทม์ก่อนอยู่ทีมตัวเองนี่แหละก็คือคิดว่าทีมตัวเองจะชนะแต่ว่าถ้าแพ้ขึ้นมาก็คิดว่าน่าจะเป็นพี่ไทม์เพราะว่า อะไรหลายๆอย่างต้องรอดูพรุ่งนี้ว่าพี่ไทม์จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ถ้าทำได้ก็ไม่ออก แต่ถ้าทำไม่ได้ ก็ไม่รู้แล้วอะไรใช่
ก็จะทำให้เต็มที่ครับแล้วก็หวังว่าจะชนะนะครับแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยครับผมขอบคุณครับ
บรรยากาศในการเตรียมความพร้อมของน้องๆ member ก่อนที่จะต้องทำการแสดงโชว์ต่อหน้าคณะกรรมการทั้ง 3 คนในวันนี้ ซึ่งตลอดทั้งสัปดาห์ ทุกคนซ้อมกันอย่างหนักมากกว่าสัปดาห์ที่แล้วท่ามกลางแรงกดดันต่างๆที่เกิดขึ้นและทุกทีมก็นำคำติชมของคุณครูทุกคนมาปรับใช้กันในทีมเพื่อให้โชว์ของตัวเองในวันนี้ ออกมาดีที่สุด
ไม่ค่อยตื่นเต้นครับ
ก็เหมือนทุกวีค พวกผมคุยกันว่าทำให้เต็มที่พอ
วันนี้ก็โชว์ความน่ารักสดใสเลยครับ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
ช่วงหน้าพบกับทีม A และทีม B ที่จะต้องทำการโชว์ต่อหน้าคณะกรรมการทั้ง 3 คน